วันนี้เรามาชงกาแฟนะคะ สูตรลังนกค่ะทุกคน ก็ สำหรับสูตรนี้นะคะ เป็นลังนกแท้จากญี่ปุ่นนะคะ จะดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพก็ต้องเป็นของ พี อาร์ ไนน์ นะคะ มีให้เลือกหกสูตรด้วยกันค่ะ นี่ กาแฟ พี อาร์ ไนน์ นะคะ ไม่มี ไม่มีครีมเทียม ไม่มีไขมันทรานส์ คอเลสเตอรอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นกาแฟที่เหมาะเพื่อที่เราจะนำมา ดูแลสุขภาพของเรานะคะ คนที่มีโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นความดันไขมัน เบาหวาน ทานได้ค่ะ จะช่วยทำให้ใครที่ปวดหัวนะคะ ปกตินะคะที่ ชอบ จริงๆเป็นคนไม่ชอบดื่มกาแฟนะคะ แต่ว่า เมื่อมาใช้กาแฟของ พี อาร์ ไนน์ แล้วนะคะ ทำให้ที่อาการที่ปวดศีรษะ ปวดไมเกรนนะคะ เกี่ยวกับไขมันเนี่ย ทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่ากาแฟ แก้วนี้นะคะ มีประโยชน์หลายอย่าง เราไม่ต้องไปดื่มแก้วเราเป็นร้อยนะคะ ดื่มแก้วละยี่สิบ ยี่สิบกว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ถูกนะคะ แล้วก็คุ้มค่า นะคะ กับสุขภาพของเรานะคะ ที่เราจะหาซื้อได้ด้วย ราคาที่ประหยัดนะคะ ใครอยากจะ ได้กาแฟดีๆแบบนี้นะคะ ก็สมัครเป็นสมาชิกกับบริษัท พี อาร์ ไนน์ ค่ะนะคะ สามารถทักแอด ไลน์เข้ามาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ เอ็น ยู อี เอ็น จี สามสามสามสอง ค่ะนะคะ หนึ่งก็จะสมัครสมาชิกให้กับ เพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ แล้วก็จะได้ส่วนลดนะคะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณไม่ต้องซื้อราคาเต็มค่ะ เป็นสมาชิกเนี่ยสมัครเพียงครั้งเดียวนะคะ ก็เก็บเกี่ยวไปตลอดชีวิตเลยค่ะ นั่นก็คือเราสามารถที่จะสร้างรายได้ได้ด้วยนะคะ เรากินกาแฟแล้วนะคะ เราสามารถที่จะแนะนำคนที่เรารัก คนที่เรารู้จักให้มารู้จักกาแฟดีๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ ทำให้เรามีรายได้ทางบริษัทก็จะแบ่งกำไรให้กับเราอีกด้วยนะคะ เรามาเรียนรู้ที่จะสร้างทีมผู้บริโภค สร้างทีมคนรักสุขภาพนะคะ นอกจากจะมีกาแฟดีๆทั้งทั้งหมด หก สูตรด้วยกันแล้วนะคะ ยังมีในเรื่องของอาหารเสริมนะคะ ที่ดีและมีประโยชน์นะคะ แล้วก็ยังมี ยาสมุนไพรแผนจีนตำนาน ห้าร้อย ปีเป็นของราชวงศ์จีนเลยทีเดียวนะคะ สำหรับใครที่เจ็บป่วย เป็นมาแล้วเรื้อรังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็ตามนะคะ ปรึกษาได้ค่ะที่สถานีสุขภาพนะคะ ทาง กลุ่ม กลุ่มคนรักสุขภาพของเรานะคะได้ตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมาก็จะเชิญเพื่อนๆทุกคนนะคะที่สนใจ จะปรึกษาว่าเออ มีปัญหาสุขภาพเป็นแบบนี้นะคะต้องใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะคะในการที่จะเสริมดูแลสุขภาพนะคะแต่ก่อนอื่นต้องลองกาแฟก่อนนะคะแล้วคุณจะติดใจค่ะขอบคุณมากนะคะ ช่วงที่เราพักเบรกนะคะเราก็ทานขนม อร่อยๆคู่กับกาแฟนะคะ ยังไงอย่าลืมทักทายกันมาได้นะคะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะในการเข้ากลุ่มค่ะเพื่อเรียนรู้การดูแลสุขภาพเรา ต้องการมีสุขภาพที่ดีเพื่อที่เราจะได้ เลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูคนที่เรารักได้นะคะแล้วก็ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะมีอิสระภาพในการทางด้านการเงินนะคะก็ต้องมาสร้างทีมและเติบโตไปด้วยกันนะคะขอบคุณมากค่ะ